หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่อาณาจักรเจ้าแล้ว สถานที่ที่เขานั้นไปเป็นอันดับแรก มันก็จะเป็นบ้านเกิดของเขานั่นเอง สถานที่ตัวเขานั้นเคยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพ่อและแม่ของเขา หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้ว ตัวเขาก็ได้นึกถึงย้อนอดีตกลับไป ในตอนที่เขานั้นอยู่กับพ่อแม่อย่างมีความสุข ทำงานเป็นการแกะสลักรูปปั้นในการหารายได้เพื่อประทังชีวิตในแต่ละวัน จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกก็ได้นึกถึงย้อนอดีตไป ในตอนที่เขานั้นมีความสุขอยู่ในตอนนั้น แต่เรื่องไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น หลังจากที่มีคนจากตระกูลเถิง ก็จะมีนามว่าเถิงหัวหยวนทำการบุกโจมตีตระกูลเถิงของเขา จึงทำให้พ่อและแม่ของเขานั้นได้ตายไปในตอนนั้น เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกนั้นมีความแค้นกับตระกูลเถิงเป็นอย่างมาก ที่ตัวเขานั้นกลับมาในวันนี้ เพื่อทำการฆ่ากวาดล้างตระกูลเถิง และก็แก้แค้นให้พ่อและแม่ของเขาเหมือนกัน หลังจากที่พระเอกเข้ามาในห้องโถงบรรพบุรุษแล้ว พระเอกก็ได้นำเอาธูปสามดอกทำการไหว้สักการะพ่อและแม่ของเขา เพื่อที่จะแสดงความเคารพให้ท่านทั้งสองไป แต่ในระหว่างนั้นเองพระเอกก็สามารถสัมผัสถึงใครบางคนกำลังมุ่งเดินทางเข้ามายังสถานที่นี้ พระเอกก็ต้องรีบหาที่ซ่อนก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวเธอเองก็จะมีนามว่าแม่นางหวังลัวอี เป็นลูกหลานของตระกูลหวังเหมือนกัน หลังจากที่เธอนั้นมุ่งเดินทางเข้ามายังห้องโถงบรรพบุรุษแล้ว ก็ได้มาเจอกับธูปสามดอก เหมือนกับว่ามีใครบางคนมุ่งเดินทางมายังยังสถานที่นี้แล้ว เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร ว่าใครกันที่มุ่งเดินทางเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ได้ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาพอดีนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้พูดถามกับเธอไป ว่าทำไมเจ้าถึงมาอยู่ยังสถานที่นี้ เจ้ามีความสัมพันธ์อันใดกับบรรพบุรุษของตระกูลหวังแห่งนี้ ซึ่งตัวเธอก็ได้พูดบอกไป ว่าเป็นลูกหลานที่มาจากลุงสี และลุงสีของพวกเขานั้นก็เป็นพี่น้องกับคนที่อยู่ในป้ายนี้เหมือนกันนะครับ จึงทำให้พระเอกก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าครอบครัวตระกูลหวังของพวกเขา บางคนก็ยังมีชีวิตรอดอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ แต่ก็ยังน่าเสียดายเหมือนกัน ที่ลุงสีก็ได้ตายไปอีกคนแล้วเหมือนกันนะครับ แต่พอตัวพระเอกได้สัมผัสได้ถึงอาการบาดเจ็บในร่างกายของเธอ พระเอกเลยได้ทำการสัมผัสตรวจสอบดูเลย ว่าตัวเธอเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งสิ่งที่พระเอกนั้นสามารถสัมผัสได้ มันก็จะเป็นรากฐานจิตวิญญาณของหญิงสาวผู้นี้นั่นเองนะครับ ดูเหมือนว่ารากฐานจิตวิญญาณบางส่วนของเธอนั้น มันจะสูญเสียแล้วก็หายไป ในตอนนั้นเองพระเอกก็เลยได้ทำการถามเธอไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธออยู่ในตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เจ้าพอที่สามารถจำมันได้หรือเปล่า แต่ตัวเธอก็ไม่สามารถจำเรื่องราวทั้งหมดได้ รู้อีกทีก็คืออาการบาดเจ็บรากฐานจิตวิญญาณของเธอในตอนนี้มันก็ได้สูญหายไปแล้วแม้แต่กระทั่งคนที่อยู่ในอาณาจักรเจ้าที่อยู่ในเบื้องหลวงนั้นก็เป็นแบบนี้กันแทบทุกคนเลยนะครับสำหรับมนุษย์ปกติที่ยังไม่สามารถกลายเป็นผู้ฝึกตนได้นั่นเองในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้ถามอะไรเธอมากนะครับพระเอกใช้พลังจิตวิญญาณของเขาในการฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณรากฐานจิตวิญญาณของเธอจนตัวเธอในตอนนี้ก็สามารถฟื้นฟูรากฐานจิตวิญญาณจนกลับมาเป็นปกติได้ก็ถึงกับกล่าวขอบคุณพระเอกไปในสิ่งที่พระเอกช่วยเหลือเธอก่อนหน้านี้แต่ตัวเธอก็ยังสงสัยก็เลยได้ถามกับพระเอกไปว่าที่จริงแล้วพระเอกเป็นใครมาจากไหนกันแน่ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ปฏิเสธในการตอบคำถามเธอแต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไปว่าตัวข้าเป็นบรรพบุรุษของเจ้าและก็มีความสัมพันธ์อันดีกับลุงสีของเจ้าเหมือนกันและอาการบาดเจ็บของพวกเจ้าในตอนนี้เนื่องด้วยที่ลุงสีก็เคยเป็นคนที่มีพระคุณต่อข้าเดี๋ยวข้าจะกอบกู้ตระกูลหวังให้กลับมาเองในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้พาตัวเธอนั้นมุ่งเดินทางกลับไปในตัวเมืองอาณาจักรเจ้าในทันทีนะครับโดยการขี่สัตว์อสูรของเขาไปหลังจากที่มุ่งเดินทางมาถึงที่เมืองหลวงแล้วมันก็จะมียามที่คอยเฝ้าปากทางเป็นอย่างดีในการเข้าออกในตัวเมืองแห่งนี้นะครับผมแต่ตัวเขาเองหลังจากที่เข้ามาที่อาณาจักรเจ้าแล้วในเมืองหลวงแห่งนี้มีคนมากมายแต่ทว่าแต่ละคนนั้นมีอาการบาดเจ็บคล้ายๆกันหมดเลยนะครับรากฐานจิตวิญญาณของพวกเขาได้รับความเสียหายกันแทบทุกคนเลยในการที่จะออกหรือว่าเข้าเมืองนั้นก็ต้องมีคนที่คอยที่จะควบคุมเอาไว้ไม่ให้คนภายนอกสามารถออกไปจากเมืองแห่งนี้ได้ง่ายๆในตอนนั้นเองพระเอกก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับผ่านไประยะเวลานานแสนนานขนาดนี้ไม่คิดเลยว่าอาณาจักรเจ้าของพวกเขานั้นมันจะตกต่ำลำบากได้ถึงเพียงนี้ได้ยังไงกันผู้คนที่อยู่ในเมืองหลวงแห่งนี้ใช้ชีวิตอย่างลำบากแสนเข็ญแม้แต่กระทั่งชีวิตตัวเองก็ยังไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับก็ได้เดินตามแม่นางหวังลั่วอีไปจนในตอนนี้พวกเขาก็มาถึงที่หน้าตระกูลหวังแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งก็จะมีคนที่ออกมาต้อนรับแม่นางหวังลั่วอีเป็นอย่างดีเพราะตัวเธอก็เปรียบเสมือนนายหญิงประจำตระกูลหวังเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เขามาหาแม่นางหวังลั่วอีในตอนนี้ก็เพื่อที่จะมารายงานต่อเธอว่าปู่ของเธอนั้นกำลังที่จะตายลงแล้วเนื่องจากที่อายุไขก็กำลังที่จะหมดไปเหมือนกันซึ่งตัวเธอก็ต้องรีบไปหาท่านปู่ของเธอด้วยสีหน้าที่ตื่นตกใจเป็นอย่างมากในตอนนี้พอได้มาเจอกับท่านปู่ของเธอแล้วตัวเธอก็รู้สึกเสียใจจนร้องไห้ออกมาเพราะท่านปู่ของเธอนั้นก็ไม่มีสติอีกต่อไป เหลือเพียงแค่รอเวลาแห่งวันแห่งความตายเท่านั้นนะครับในตอนนี้สิ่งที่เธอนั้นทำได้ก็ต้องรีบคุกเข่าขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยเหลือถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถช่วยเหลือท่านปู่ของเธอได้ตัวเธอก็ยอมทำตามสิ่งที่พระเอกนั้นต้องการเหมือนกันซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดถ้าเป็นครอบครัวของตระกูลหวังของเขาตัวเขาก็ยอมช่วยเหลือทุกคนเหมือนกันนะครับในตอนนั้นเองพระเอกใช้พลังจิตวิญญาณของเขาฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณของท่านโสผู้นี้ไปนะครับจนตัวเขาก็สามารถมีสติฟื้นคืนกลับมาได้เหมือนกันแต่ว่าอาการบาดเจ็บทางด้านร่างกายของเขามันก็ยังคงเหลืออยู่เหมือนเดิมเพราะเนื่องด้วยที่อายุขัยทางด้านร่างกายนั้นมันก็ใกล้ที่จะหมดลงแล้วเหมือนกันนะครับก็ทำได้เพียงแค่ช่วยเหลือให้มีชีวิตต่อไปเท่านั้นนะครับซึ่งในตอนนี้ตัวเขาก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพระเอกได้รับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงแห่งนี้ตัวเขาเองก็ไม่สามารถรับรู้ถึงสาเหตุได้เหมือนกันว่ามันเกิดมาจากอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ไม่ได้เกิดจากโรคระบาดอย่างแน่นอนเหมือนกับมีใครบางคนทำการดึงเอาพลังจิตวิญญาณที่อยู่บริเวณรอบๆแห่งนี้ออกไปนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็ยอมที่จะช่วยเหลือตระกูลหวังไว้เพียงแค่ตระกูลเดียวเท่านั้นนะครับพระเอกก็ไม่ได้ช่วยเหลือทั้งเมืองแต่อย่างใดพระเอกได้ทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลของเขาในการครอบคลุมบริเวณของตระกูลหวังเอาไว้เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณฟื้นฟูให้สถานที่แห่งนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์แบบอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าก็กลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งเหมือนกันรวมถึงพลังจิตวิญญาณรากฐานจิตวิญญาณของทุกคนในตระกูลหวังในตอนนี้พวกเขาก็ได้ถูกฟื้นคืนกลับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเป็นผลที่ทำให้ทุกคนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปนะครับก็ถือว่าพระเอกเป็นบรรพบุรุษของเขาอีกหนึ่งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองพระเอกก็สามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคนที่แอบมองเขาอยู่ห่างๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ทำการโจมตีเข้าใส่ชายหนุ่มคนนั้นไปนะครับจนตัวเขาก็ถึงกับลอยกระเด็นออกไปก็เกือบที่จะถูกพระเอกจัดการไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องรีบห้ามพระเอกเอาไว้ว่าเป็นคนที่รู้จักกับพระเอกนะครับคนคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเป็นศิษย์จากสำนักเหิงเย่วเดียวกันกับพระเอกเป็นศิษย์พี่จางนั่นเองนะครับก็เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับพระเอกมาก่อนในสมัยอดีตในตอนนั้นเองพระเอกก็เลยได้ถามถูกสุขกับเขาไปว่านิกายเหิงเย่วในตอนนี้เป็นอะไรยังไงบ้างแล้วตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถามพระเอกได้นะครับเพราะหลังจากที่เขานั้นออกจากนิกายเหิงเย่วมาก็ไม่ได้กลับไปที่นิกายเหิงเย่วอีกต่อไปเนื่องด้วยที่ก่อนหน้านี้ตัวเขาก็เป็นศิษย์หลักของนิกายเหิงเย่วนั่นแหละครับผมแต่ทว่าในระหว่างที่กำลังมุ่งเดินทางเพื่อไปฝึกฝนถูกดักจับจากนิกายเทียนเต้านิกายเทียนเต้าได้ทำการจับตัวเขาเอาไว้ทรมานร่างกายของเขาดึงเอาพลังทั้งหมดออกมาจนตัวเขาในตอนนี้ก็เลยได้กลายเป็นเช่นนี้นะครับเป็นคนที่ขยะไร้ประโยชน์ก็เลยไม่มีหน้าที่จะกลับไปที่นิกายเหิงเย่วนั่นเองนะครับในตอนนี้ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่เศร้าเสียใจ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นพอพระเอกได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับศิษย์พี่จางแล้ว พระเอกก็นำเอาขวดยาขวดหนึ่งให้กับศิษย์พี่จางไป ถ้าเกิดว่ากินต่อเนื่องไปจนครบระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้ว ความแข็งแกร่งของเขาจะกลับมาอีกครึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน ก็จะช่วยในการฝึกฝนมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการฝึกฝนเหมือนกัน ศิษย์พี่จางก็ต้องรีบขอบคุณพระเอกไป ในตอนนั้นเองตัวเขาก็อยากจะบอกกับพระเอกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ เป็นพลังจิตวิญญาณที่สูญหายไปของผู้คน เจ้าห้ามไปยุ่งวุ่นวายแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดว่าเจ้าไปยุ่งวุ่นวายแล้วล่ะก็ รับรองได้เลยว่าเจ้าจะเป็นอันตรายอย่างแน่นอน พอพูดจบเท่านั้นแหละครับผม คนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาจนได้นะครับ ตัวเขาก็จะเป็นศิษย์ที่มาจากนิกายเทียนเตาเทเดมุงเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้ว หลังจากที่ได้รับรู้ว่าใครบางคนทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลในการครอบคลุมบริเวณแห่งนี้เอาไว้ เป็นเหตุผลที่ทำให้พลังจิตวิญญาณบางส่วน ที่พวกเขานั้นพยายามดูดซับไป มันได้หายไปนั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเองก็พยายามเปิดใช้รูปแบบแรงกดดัน ถามผู้คนที่อยู่ที่นี่ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำแบบนี้ ช่วยบอกข้ามาซะดีๆ ในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ปลดปล่อยแรงกดดันของเขา ในการทำลายแรงกดดันของท่านโสผู้นี้ไปเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ท่านโสผู้นี้ก็ถึงกับรับรู้ถึงตัวตนของคนนั้นแล้วเรียบร้อย ก็เลยได้พูดบอกกับพระเอกไป ว่าเจ้ากล้าที่จะมายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วอย่างนั้นนะหรอ ในตอนนั้นเองตัวเขาเองก็ถึงกับแบบว่าพูดขู่พระเอกไปนะครับผม แต่ว่าก็จะมีศิษย์พี่จางก็ได้กล่าวขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และก็ได้พูดบอกกับท่านโสผู้นี้ไปว่าคนคนนี้เป็นบรรพบุรุษของตระกูลหวัง ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือตระกูลหวังเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนี้แต่อย่างใด แต่ว่าท่านโสผู้นี้ไม่สนใจนะครับผม ก็ทำการโจมตีศิษย์พี่จางจนลอยกระเด็นออกไป ในตอนนี้พอเขาได้หันกลับมาอีกทีนะครับ แขนของเขาก็ถูกดาบของพระเอกตัดขาดไปแล้วเรียบร้อย ในตอนนี้ก็ถึงกับไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมาก ที่กล้ามาทำร้ายเขาแบบนี้ เนื่องด้วยที่เขานั้นเป็นศิษย์ที่มาจากนิกายเทียนเต้า เจ้ากล้าดีที่จะกลายเป็นศัตรูกับนิกายเทียนเต้าของพวกเราอย่างนั้นหรอ ในตอนนั้นเองเขาพยายามที่จะสั่งให้ลูกศิษย์ของเขาทำการเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกไป ซึ่งพวกเขาก็ได้เปิดใช้รูปแบบค่ายกลนะครับผม เป็นคล้ายๆกับการกลืนกินจิตวิญญาณในการโจมตีคนคนนั้นไปนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ พระเอกสั่งให้ปีศาจชวีลี่กัวของเขาทำการโจมตีคนพวกนั้นไปเหมือนกันนะครับ เพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้น ปีศาจชวีลี่กัวก็สามารถดูดซับพลังจิตวิญญาณทั้งหมดของคนพวกนี้ และพวกเขาเองก็ได้ตายไปหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ในตอนนั้นเองแม้แต่กระทั่งผู้โซผู้นี้ก็ถึงกับตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ว่าคนคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แต่พอตัวเขาพูดจบเท่านั้นแหละครับผม ในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้พุ่งไปที่ตอนหน้าของเขาทำการบีบหัวของเขาจนแหลกละเอียดไป ตายอย่างอเนจอนาถเลยทีเดียวนะครับผม ในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ มุ่งเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปนะฮะ ในตอนนั้นเองก็จะมีศิษย์พี่จางก็ได้มารีบถามพระเอกเอาไว้ ว่าในตอนนี้เจ้าคิดที่จะไปไหนกันแน่ เจ้าคิดที่จะไปทำลายนิกายเทียนเต้าอย่างนั้นน่ะหรอ แต่พระเอกก็ได้พูดบอกกับศิษย์พี่จางไปเหมือนกัน แค่นิกายเทียนเต้านะมันยังน้อยไป สิ่งที่ข้าจะทำนะ มันมากกว่าทำลายนิกายเทียนเต้าอยู่แล้ว ในตอนนั้นก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับผม อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับสำหรับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องนี้สามารถดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากดูตอนต่อไปก็รออาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ